สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับวิชาภาษาไทยในสัปดาห์ที่ 27 แล้วค่ะ สัปดาห์นี้นะคะก็จะมีการสอนเกี่ยวกับเรื่องของการอวยพร สอนโดยคุณครู Thitirat Phadung เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของเรื่องการอวยพรนะคะนักเรียน การอวยพรนะลูกก็จะหมายถึงการให้พรหรือว่าการมอบสิ่งดีๆนะคะ ผ่านการพูดหรือว่าการเขียนก็ได้ โดยในกรณีนะคะที่เราเนี่ยเป็นเด็กใช่ไหมคะ และถ้าเราอยากอวยพรผู้ใหญ่ เราก็ต้องมีการอ้างถึงสิ่งที่เคารพนับถือมาอวยพร แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ อวยพรให้เด็กหรือว่าคนในวัยเดียวกันอวยพรให้กันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงว่าการอวยพรเนี่ยเป็นที่นิยมสำหรับคนวัยไหนหรือต้องทำให้ใคร ในความเป็นจริงแล้วในสังคมไทยเรานะคะ จะนิยมให้ผู้ใหญ่เป็นคนอวยพรให้กับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าผู้น้อยนั่นเองนะ แต่ถ้าถามว่า ผู้น้อยอวยพรผู้ใหญ่ได้ไหมก็ตอบว่าได้นะคะ แต่ว่าก็จะต้องมีการอ้างถึงสิ่งที่เคารพนับถืออย่างที่ได้สอนไปในตอนต้นค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างการอวยพรนะคะ อันนี้เนื่องในโอกาสวันเกิดค่ะ เป็นบุคคลที่เป็นวัยเดียวกันอวยพรให้กันนะคะ เช่น สุขสันต์วันเกิดนะเจนเพื่อนรัก เราขอให้เธอมีความสุขมากๆ เป็นที่รักของครอบครัวและเพื่อนตลอดไปจากแอนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะ ก็คือเห็นไหมคะว่าก็ใช้ภาษาแบบน่ารักน่ารักก็ไม่จำเป็นต้องอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรใดๆค่ะ แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ การที่เราจะอวยพรให้กับผู้ที่อายุมากกว่าเราหรือว่าที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็จะต้องมีการอ้างถึงสิ่งที่เคารพนับถือขึ้นมาก่อน อันนี้เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ค่ะ เช่น เนื่องในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ กระผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยอวยพรให้คุณตาประสบแต่ความสุข อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานตลอดไป เห็นไหมคะ วิธีการอวยพรก็จะใช้ภาษาที่แตกต่างกันเลย แต่เด็กๆบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าการอวยพรให้ผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะแค่อ้างถึงสิ่งที่เราเคารพนับถือหลังจากนั้นก็ใช้ภาษาแบบตามอำเภอใจหรือเปล่า จริงๆก็ไม่ได้นะคะ คือถ้าเราอยากที่จะอวยพรให้กับผู้ที่อายุมากกว่าเราหรือผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ ก็ต้องใช้ภาษาที่สุภาพสละสลวยสวยงามนะคะ ถ้าในกรณีที่เด็กๆยังคิดคำไม่ออกเนี่ยก็อาจจะร่างคำแล้วก็ให้ผู้ใหญ่นะคะช่วยตรวจทานอีกทีนึงนะคะ เพื่อความเหมาะสมนั่นเองค่ะ สำหรับงานนะคะในสัปดาห์นี้ที่ทำในทักษะภาษานะคะ คือการให้นักเรียนวาดภาพอวยพรวันเกิดให้เพื่อนนะคะ แล้วก็เขียนคำอวยพรที่บรรทัดด้านล่างนะทำในทักษะภาษาหน้าที่ 141 ค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะนักเรียนเราก็มาต่อกันที่บทเรียนเรื่องของการอ่านบทร้อยกรองกันนะคะ การอ่านบทร้อยกรองนั้นก็สามารถอ่านเหมือนกับบทร้อยแก้วได้ค่ะ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการเว้นวรรคเว้นจังหวะให้มันเหมาะสมเพื่อความไพเราะนะคะ เราจะอ่านเป็นแบบธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะอ่านแบบทำนองเสนาะก็ได้ แต่ว่าวันนี้ที่จะฝึกให้นักเรียนอ่านแล้วให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปรายงานผลของตัวเองนะคะ ก็ใช้วิธีการอ่านแบบธรรมดาค่ะ ดังนั้นก็จะไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนดูจากรูปนี้ เด็กๆคิดว่าคุณครูเอาบทร้อยกรองเกี่ยวกับประเทศไหนมาให้เด็กๆอ่านคะ ใช่แล้วค่ะ ประเทศไทยของเรานั่นเอง ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ 166 ค่ะ เมื่อเปิดไปแล้วนักเรียนจะเจอกับบทอ่านเสริมนะคะ ที่ชื่อว่าเมืองไทยใหญ่อุดม มาฝึกอ่านบทร้อยกรองกันนะคะ วิธีการอ่านบทร้อยกรองนั้น อย่างอันนี้เราเรียกว่ากราบยานี 11 กราบยานี 11 นะคะ วรรคที่อยู่ด้านหน้าจะมี 5 คำ ส่วนวรรคที่อยู่ด้านหลังจะมี 6 คำ การอ่านเราจะเว้นจังหวะแบบนี้ค่ะ วรรคหน้ามี 5 คำ จะแบ่งเป็น 2 3 ส่วนวรรคหลังมี 6 คำ จะแบ่งเป็น 3 3 เช่น เมืองไทย ใหญ่อุดม ดินดีสม เป็นนาสวน เห็นไหมคะ อย่างในข้างหน้าครูจะออกว่าเมืองไทย แล้วเว้นจังหวะสักครู่เดียว แล้วจึงพูดว่าใหญ่อุดม จากนั้นดินดีสม เว้นจังหวะสักนิดนึง และตามด้วยเป็นนาสวน ลองฟังสักหนึ่งรอบนะคะ เมืองไทย ใหญ่อุดม ดินดีสม เป็นนาสวน เพื่อนรักเราชักชวน ร่วมช่วยกัน มุ่งหมั่นทำ วิชาต้องหาไว้ เป็นหลักได้ใช้ช่วยนำ ให้รู้ลู่ทางจำ ค้นคว้าไปให้มากมาย ช่วยกันอย่างขันแข็ง ด้วยลำแข้งและแรงกาย ทำไปไม่เสียดาย แม้อาบเหงื่อเมื่อทำงาน ดังนี้มั่งมีแท้ ร่มเย็นแน่หาไหนปาน โลกเขาคงเล่าขานถิ่นไทยนี้ดีงามเอ่ย เห็นไหมคะ คุณครูแบ่งจังหวะอย่างข้างหน้าก็ 2 3 ข้างหลังก็เป็น 3 3 เนาะ ในรอบถัดไปจะให้เด็กๆฝึกออกเสียงตามเลยนะคะ ไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยค่ะ เมืองไทยใหญ่อุดม ดินดีสมเป็นนาสวน เพื่อนรักเราชักชวนร่วมช่วยกันมุ่งหมั่นทำ วิชาต้องหาไว้เป็นหลักได้ใช้ช่วยนำ ให้รู้ลู่ทางจำค้นคว้าไปให้มากมาย ช่วยกันอย่างขันแข็งด้วยลำแข้งและแรงกาย ทำไปไม่เสียดายแม้อาบเหงื่อเมื่อทำงาน ดังนี้มั่งมีแท้ร่มเย็นแน่หาไหนปาน โลกเขาคงเล่าขานถิ่นไทยนี้ดีงามเอย หลังจากที่เด็กๆฝึกจนคิดว่าคล่องแล้วนะคะ ให้เด็กๆอ่านคลิปวิดีโอ หรืออาจจะอัดเป็นคลิปเสียงคือไม่ต้องเห็นหน้าของนักเรียนก็ได้นะคะ ในการอ่านบทร้อยกรองเรื่องเมืองไทยใหญ่อุดม เด็กๆสามารถดูได้นะคะ จากหนังสือพาทีหน้าที่ 166 และคุณครูจะรอชมผลงานของเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ